มาเบิ่งนางหลาเพิ่นสิเสียบหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้
เฮ็ดจ้ะนะ ส้มหน่อไม้
เฮ็ดส้มหน่อไม้บ่
เฮ็ดห่อส้มหน่อไม้
สิต้มซะก่อน ต้มแล้วมาเฮ็ดส้ม
แม่นแล้ว
คันมีหนังหมูใส่นะคักได้
แซ่บ
ต้มหนังหมูแล้วซอยหนังหมูใส่ แซ่บเลย คั่น คั่น
มื้อเดียว เฮ็ดหลายห่อก็แม่นบ่ได้กินมื้อเดียว บ่ได้พอว่าสิ
คั่นนะมันได้คักๆ จนมันแข็งปัดๆ พุ่นได บ่ให้มันแล้วเลยได มันแข็งปัดๆ พุ่น ใส่หนังหมูนี่แซ่บได้ ส้มหน่อไม้นะ ทางนั้นต้มหน่อไม้ไหลไว้แกง นี่เพิ่นสิเฮ็ดต้ม แล้วเพิ่นสิเฮ็ดห่อส้ม เฮ็ดส้มหน่อไม้กินเพิ่นนะ หน่อไม้สังไพรอันนี้นะ อ่ะ มาสบายดีพี่น้อง บัดนี้ก็มากินมังกรเด้อบัดนี้
กินของหวานเด้อ กินข้าวแล้วแล้วก็พี่น้องเอ้ย
กินแก้วมังกรนำกันเด้อ ซื้อแก้วมังกรมาสู่นางหลาเท่าหน่อยกิน
เขาว่าดียังก็แม่
จักแล้วเหรอ
คนประสับประคุณของมัน
จักดียังได้แม่ก็บ่ฮู้เนาะ
มีลำไส้เลย เย็น กินยาเย็นนะ
นางอันนั้นเรากินแล้วว่าหวานได้ เออ มอนเลยแล้วว่าซื้อแม่นแล้วว่า นางเพชร เพิ่นนั่งขายเลขอยู่ห้านนางจันนะ เลยซื้อ กินลองเบิ่ง เพราะว่ามันปิดใหม่นะ มันสดๆ เลย ปิดมาแต่สวนเลย
เนาะ เรามีดินอยู่พุ่นเนาะ
เออ อยู่หลัก 27 สวนแล้วนะ สวนหมากมังกรแล้วนะ
เอาเข้าตู้เย็นก่อนครับ
เข้าตู้เย็นให้มันเย็นจังมากินเนาะ
เย็นหวานๆ เย็นๆ
นั่นแหละ หน่วยใหญ่คักอีหลี ต้นอยู่ในเฮือนตอนมันเป็นทวิตก็ใหญ่ไปสิแหละ
เนาะ กินเท่าไรชุดเลย
ปีนี้ก็ได้กิน 10 กว่าหมากพอได้ปีนี้
ก็เริ่มใหม่
หลายเติบมันหักสุกบ่พร้อมกัน ทุกละสองหมากสามหมาก ข่อยกับทะเบิ้นกิน เบิ่ง มาซีมเลย สินั่งอยู่หลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
หวานบ่
หวานเลย หวานได้ แต่พอนางเผ็ดว่าจังว่าหวาน
หวานเนาะ หวาน
หวานแซ่บ
ใจเย็นเด้อ ฮะ
เข้าตู้เย็นอย่างมากินนะ
หวานเย็น
มันในมันเข้าไปงาบ่แม่เนาะ เอาไปตากแห้ง
ในมันคือในงาเนาะ
หวานเย็น
แซ่บเลย
น้องบ่งจักเขาเห็นเป็นน่ะ
มากินเอา
อันนี้แหละเนาะพี่น้องมีหยังก็หามาสู่ลูกสู่เต้ากินคำเป็นแม่ กินหยังก็คือฮอดลูก แม่มวนนะ
เจ้าคือหูจักการเห็ดแท้เฮ้ย คืองามแท้เฮ้ยบันวุ่นนี่แหละ ฮะ อันนี้
หากบ่ได้ไปขอไผได้แหละ
เอามากิน
ซื้อกินได้นี่หมากมังกรนี่ก็ได้ โลละ25,000เด้อ
บางแน่คุณพัวข่อยช่างเห็ดแท้ นะ
เออมันเห็นไปมาดิล่ะ
เอองามได้แม่
เอามาเป็นเปียงหั่นนะบ่เอาตัวนี้เป็นเปียงไปจะปาดนะ ซื้อกินมังกรนี่ก็ได้บ่ได้ไปขอเด้อบ่ได้ไปขอในสวนเขาเด้อซื้อเด้อ
อืม
หากบ่ได้ถ่ายตอนซื้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง โลหนึ่ง25,000
ถามหน่อยว่าแล้ว นักแล้วแม่
25,000กะ40กว่าบาทเนาะ45 บาทจ้ะได้เงินรุด ได้เงินเต็มเงินกับมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ มันไหลเป็นดอกบางมือก็ขึ้นบางมือก็ลงเงินค่ะเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันตาบอดเบางหนึ่งให้มันอยู่ผู้เดียวเลย
ซื้อสู่ลูกกิน อยากกินซีนก็ซื้อสู่ลูกกิน อยากกินปลาก็ซื้อสู่ลูกกินทางนางหลานเราบ่ได้คอยไปได้ดอกเพราะว่ามีน้องปลาอยู่ในนี้นะ
นี่กินดูปลาค่ะ
ได้กินอยู่
อืม
ซื้อมองมาให้เพิ่นใส่เพิ่นก็ได้กินได้ปนได้แจวอยู่ บ่มีมองหากินแม่ก็ซื้อมาให้
ไว้
มองหาก็ได้
หลายคน
มาให้เพิ่นใส่พอได้ปลาปน บ่ได้ให้ลูกขอไปกินนะ แม่มอนนะเด้อจะบอกให้ฟังซะเด้อ บ่ได้ให้ลูกไปขึ้นนั่นนั่นขึ้นนี่ขอเขากินเด้อ
อืมบ่มี แม่ก็ไม่ให้ลูกลำบาก
คอยเลี้ยงลูกแต่ยังน้อยๆนะลูกคอยหกคนน่ะ สมบูรณ์แบบหมดคอยเลี้ยงลูกมาเสื้อผ้าหน้าแพร่เนี่ย คนมีผัวยังมาขอเครื่องนุ่งน้ำลูกคอยไปนุ่งยังมายืมเงินคอยใส่มาขอเขาคอยมาเด้อ สมัยตะกี้นะคอยกระทุกแม่นว่าคอยบ่มีดอกคอยกระทุกคือกัน แต่คอยสู้ สู้ด้วยลำแข้งตัวเองเขาบ่ได้ให้ผู้ใดหาเลี้ยงลูกคอยก็เลี้ยงเองคอย พี่น้องคอยก็บ่ได้เดือดร้อน ไปทำงานอยู่เมืองไทยเขาก็ลูกไปนำ
<laughs> ก็เก่งอยู่แม่
เออนางมนนางอ้นเท่าเบิ้ลเขาเอาไปนำ
อ่า
เขาไม่ได้เดือดร้อนเลยน้องนะนางหลาถือว่าอยู่น้ำป้านางหลาเนี่ยตะกี้นะ บ่ได้ไปนะแม่นี่นางหลานะ เท่าเบิ้ลน่ะเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่หมด9 ปี
เช้าจนได้มาอยู่แม่
นางอ้น4 ปีนางมน3 ปีเอาไปทำงานเมืองไทยฮอดภูเก็ต ไปเฮ็ดงานก่อสร้างพาลูกไปนะ แม่หมอนะไปเฮ็ดงานปีเดียวอันปีเดียวใช่ปะเดือนเดียวเป็นกรรมกรเขาให้วัน120
<laughs> ยังเกิดจูงอยู่เนาะเนาะวันลอยจ้า
เอาคนอื่นได้วันละ100 คอยไปใหม่เนี่ยคอยได้120เลยในหัวให้ข่อย
อืม บ่ได้ค่ะตอนปีอ่ะ
เอา
ยังถือว่าแพงเลยค่ะ
อายุ32 ปีแต่ปี39
อืม
ข่อยไปจักปีแล้วจ้ะวะแต่มื้อนี้
เดี๋ยวว่ายัง ค่าแรงยังสูงนะให้แม่ฮะ
เดือนที่สองมาข่อยเฮ็ดสร้างปูนเลยก่อโบกที่กรอกกะโลนมีมอนเก่งเด้อ
อืม
งานลอยเลย
อืม
เฮ็ดบ้านให้ฝรั่ง บ่ได้ขี้โม้ดอก แต่คู่มือนี่มันเฒ่าแล้วเขาก็บ่เฮ็ดคู่มือนี่เขาเฮ็ดเป็นเบิด
เออ บ่เป็น แล้วเป็น
แต่เขาบ่เฮ็ด แม่นเขาบ่เป็น
อันแนวบ่เป็นบ่เป็นนะคือผิวอันบ่เพิ่นไปผิวอันของเอากระป๋อมนั่นแข้งเลยได้เพิ่นเก่งกว่าหมู่ได้เออ
ของก็พร้อม
ผิวกระป๋อม
บ่เขาบ่เที่ยวเขาเที่ยวบ่เป็น
อืม เออเพิ่นคล้องเอาคล้องเอา
ของเอาเลยได้
โอ้ยอีนายนี่วะ
ไปหากินเนี่ย
เออ
แข่งรถแข่งกับข่อยนะ ของกับพร้อมเพิ่นจะได้หลายกว่ากันแต่หามมาอีแม่
อืม
เซ็งกันจะกับข่อย
อืม
เท่าหำ
อืม
ข่อยได้เป็น10โตเพิ่นได้ตัวหนึ่ง
<laughs> อะไรแล้ว
แม่มอนหาอยู่หากินก็เป็นเมิด
อันนี้แหละ เนาะเจ้าพ่อเขาจะว่ามานไผมานมันอันเรื่องหาป้านี่หมู่เต็มของ
หากบหาเขียดก็เป็น
ตัวยังบ่ได้อิหยังคือมันว่าแหละอืมบ่หำนามามันบ่บานบ่ได้นะมัน หมู่มา
หากินบ่เป็นแบบเดียวกับพ่อเจ้า
อืม หมู่หาเต็มของเมื่อแล้ว ตัวเองตัวหนึ่งยังบ่ได้อยู่มันว่า
พ่อเจ้าก็เป็นหากิน
อืม เงึดอยู่ จนเหลือเขากินผู้จึงสิได้ กบเขียดกะเขาบ่ไปหากะจนเขาบ่ได้มาหาบ่ได้ไปหมู่ญาติจึงได้เพิ่นว่า
มันเป็นหากินถือของน้ำก้นคอยและพ่อเจ้านะ
อืม อืม
ไปเห็นหุงหมูจักขตักกบตาเขียด
อืม
แซ่บเผยบานเนาะ
อืม
ต่าง
เอ้ยมาแม่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนี่
น่ะ น่ะ
หวานเนาะ
อืดท้องบาดนี่แน่เห็นบ่กินข้าวก็อิ่มจะติง
เอากินหมดก่อน
อืม อืม ฮะ
แซ่บไหม
ปิดให้มันลืมต้นก่อนจงไว้จะคืนหนึ่งปิดจะคืนหนึ่งจะมากินแห้งหวาน
เนี่ย เนาะเสียวแน่เนาะ
มื้ออื่นในแห้งหวานน่ะ
เออ
อันนี้ฮะก็ปิดมันลืมต้นคือ คนไทยเขาเอา
มื้ออื่นแห้งหวาน
เป็นคนเอามาปลูกใส่
คอยปิดก็คอย
แคมหัว
ไว้ก่อนมื้ออื่นเพื่อคอยจังกินพกในเฮือน
แช่ตู้ไว้
เจ้าก็
อันนี้
มันเย็นหวานเย็น
ลองเอาพุ่นเข่าอันใช่ลองเพิ่ง
แต่อันนี้เป็นหมากแล้วบ่ย่างมันบ่
กินจะกินอยู่มันน่ะเป็นบ่ดก
ปีกายนี่เป็น
อืม
สองสามหมากปีกาย
อืม
งัวกัดยอดมันแน่
กินดอกมันงัวกินดอกมันแม่
ยอดตัวมันสิออกดอก
ต้นนี้
อืม ต้นตัวคามตัวนั้นค่ะมันหากำลังเริ่มใช้ไม้เริ่มเฮ็ดต้นไม้ใช้แต่เช้า รักใหญ่เด้จะเฮ็ดอ้อมเบิด ปลูกมังกรเพิ่นว่า ปลูกมังกรเจ้าก็ต้องใช้ปุ๋ย
ปลูกเลยเด้
น้ำมาว่า
หวดน้ำคุณน้ำข้นใช้ได้แรงขักเนาะ
ว่าถูกเฮงหวานแล้วจัง
ปาดใส่จานแล้วก็เอาน้ำข้นหวดใส่เข้าตู้เย็นเนาะ
เออ
ป้าแต่สิแซ่บนะ
มันก็หวานมาแห้งแล้ว
แล้วมันกลมกล่อมเข้ากันเลยบ่าย ใส่นม
เออท้องกินข้าวอิ่มแน่นะพี่น้องมาโตมากินหยับเต็มตัวติง เปลือกมันก็เป็นปุ๋ย
แซ่บ
ปาดใส่อันหวานเนาะ เฮ็ดหวานเย็นกินเนาะ
แม่นได้หั่นเนาะ เนาะ คือแม่ว่าอยู่ได้
ก็แม่นเหรอ
สีนมข้น
นมข้นใส่
บ่ต้องยากใส่ว่าอันน้ำตาลบ่ได้ค่อยเปลืองปานใด มันก็หวานอยู่
หวานเย็นนั่นน่ะ แบบ
หั่นใส่จานใส่นั้นแล้วก็
จาน
เอาเข้าตู้เย็น ออกมากินมันแซ่บ
ให้ดุกดิก ดุกดิกบ่กินได้นี่แม่
บ่กิน
ฟาดเรียบ
ลูกจิโร่นี่กินเบิดทุกชนิดเลย จนคิดฮอดมัน ไม่ มะเขือ มะพริก กินเบิด โอ้ เป็นตาได้เสียดาย
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ
บายพี่น้อง
โอเค บายบาย กินไปเว้าไป เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อ
พันเดียวกับตัวในเฮือน
พันเดียว อันนั้นมัน อันเครือยานางหุ้มมันเฮ้ย เครือยานางบ่หุ้มมันนั่น
ใช่ละ